Yo what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้มาอยู่กับผมกับเกมรู้บอกว่า Anime Adventure X หรือว่าเกม อาร์ เอ็กซ์ ของเรากันอีกแล้ว ซึ่งโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาทำการรีวิวในส่วนของตัว กัสนั่นเองนะไม่การเสียเวลานะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีหากันเลย คือโอเค วิธีหากัสก็คือง่ายๆครับทุกคนหาจากประตูของกัสนั่นเองนี่ครับประตูนี้นะ นี่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะ หาหาหาฟลึบ เออ ผมก็เองก็ไม่ได้ลงนานด้วยเหมือนกันนะฮะ มันจะหาได้จากอันนี้หรือหรือว่าอะไร อันนึงนะ คือผมก็หลงหลงลืมลืมเออ นะครับอ๋อหาได้จากตู้ทุกคน หลงหลงลืมลืม เฮ้ย ชอบเลย หาได้จากตู้นะผม อืม อ่า โตโตโต เดี๋ยวนี่นะผมหาได้จากตู้แล้วก็เอาตัวไปอีโวนะครับผมเออเอาตัวไปอีโวนะครับผมนะก็ประมาณนี้วิธีหานะครับผมเดี๋ยวไปดู stat กัน โอเคทุกคนเรามาดู stat กันดีกว่า นะครับผมครึ่งตัวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ยี่ปิดตัว นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของตัว กัสกันดีกว่าซึ่งกัสครับผมผมปั้น สุดทุกอย่างนะครับ O บวก ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วเป็น O แล้วเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แบบคู่อันนี้ด้วยนะทองเนี่ยนะเออตอนแรกนึกว่าเป็นหัวแถวนี่ตกใจหมดนะครับผม โอเคเรามาดู passive กันดีกว่าโอ้โห passive ยาวทุกตัวเลยในอัปเดตนี้ ทุกครั้งที่ unit นี้โจมตีพื้นฐานหรือด้วยความสามารถที่มี จะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีสองครั้งด้วยการโจมตีประเภทเดียวกัน หากการโจมตีครั้งที่สองเป็นการโจมตีปรับพื้นฐานมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดอัตราฟื้นฟูของพลังชีวิต ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วิ cooldown สิบห้า วิ หากโจมตีครั้งที่สองเป็นระยะ หากโจมตีครั้งที่สองที่ เป็นการโจมตีด้วยความสามารถศัตรูศัตรูทั้งหมดในระยะการโจมตีครั้งที่สองจะได้รับความ อะไรวะ ไม่รู้นะ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเวลา เจ็ด วิ สามารถนับใหม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้มันเขียนวงเล็บไว้นะ ที่ Google พี่ Google แปลมานะผมหากหากมีศัตรูเพียงตัวเดียวในสนาม unit นี้จะได้ พลังชีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายทั้งหมดและความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถรอดจาก เอ่อ เค อะไรวะ น่าจะรอดจากการตายนะผมแบบเอาย่อๆจากการตายได้หนึ่งครั้งและฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูตัวนั้นนะติดสถานะเป็นระยะเวลา สามสิบ วิก็ ไม่รู้ว่าติดมือเงาหรือเปล่าอาจจะติดเลือดไหลแหละผมว่ากัสนะ เพิ่ม cooldown ความสามารถ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และลดอัตราในการหลบลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สามสิบ วิโอ้นี่ดีอยู่นะครับอันต่อไปอันสุดท้ายแล้วการโจมตีทั้งหมดและจะสร้างความเสียหายจากเลือดไหลจะได้รับความเสียหาย เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับสถานะ unit ตัวนี้และ ความเสียหายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ พันธมิตรปีศาจทั้งหมดโอ้ ปีศาจอ่ะ นี่ไงผมมีอยู่นะปีศาจ อันนี้ปีศาจลิง เออนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวกัสนั่นเองโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไป โอเคตัดมาในเกมแล้วนะครับผมปึ๊บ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 เดี๋ยวมันจะไปคูณสาม โอเค มานะครับผมเอากัสออกมาก่อนเลย อัดครับผมเลือดมาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นับ damage เป็น สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นับ cooldown ที่ สองจุดแปด และที่ สามจุดหกจุดหนึ่ง ครับ speed ที่ สองจุดหนึ่ง อัพขั้นแรก สี่พันห้าร้อย ครับผม คันนี้เลือดก็เป็น หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน นะผม damage เป็น ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ cooldown ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ และอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสาม นะ speed หนึ่งจุด สองจุด สองจุดหนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูเอฟเฟกต์ในการตีหน่อยละกันนะครับผม ตัวกัสนะครับผม อืม เป็นยังไงเนี่ย ไหนขอดูเอฟเฟกต์ตีหน่อยได้ไหมโหยี่สิบห้าวิ พระเจ้า มันเป็นนานจังวะ โอ้โห เออก็ใช้ได้ก็ใช้ได้ นะครับอัพขั้นต่อไป หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คันนี้เลิกกันไป สองแสนห้าพัน นะ damage เป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดพัน เอ้ย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะ cooldown ที่ สองจุดห้า ระยะที่ ห้าสิบห้าจุดสาม แล้วก็ speed ที่ สองจุดหนึ่ง อืมขั้นต่อไป แปดพันสองร้อยห้าสิบ คันนี้เลิกกันเป็น สองแสนสี่หมื่นสามพัน น้ำ damage เป็น หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่น นะ cooldown สองจุดห้า ครับ เออโอ้โห โอ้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 เอาเรื่องว่ะ แล้วก็ระยะที่ หกสิบสี่จุดเก้า ครับ speed ที่ สองจุดหนึ่ง ขั้นต่อไป หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าร้อย คันนี้แล้วก็เป็น สองแสนแปดหมื่น นะ damage เป็น หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น นะ cooldown ที่ สองจุดหนึ่ง และที่ หกสิบ หกสิบสี่จุดเก้า แล้วก็ speed ที่ สองจุดเก้า อัพขั้นต่อไป หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ อัพแพงมากขั้นสุดท้ายด้วย ไม่ใช่หนึ่งแสนเมื่อกี้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยนะครับผมขั้นสุดท้ายครับเลิกกันเป็น สามแสน สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ damage เป็น หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่น ครับ cooldown เป็น สองจุดหนึ่ง ครับระยะที่ เจ็ดสิบสองจุดสอง นะแล้วก็ speed ที่ สามจุดหก Damage skill ยี่สิบห้าล้านนะโอ้โหนี่ขนาดจะไม่ buff นะเนี่ยเออนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า buff จะโหดขนาดไหน Let's go มาครับผม buff ได้ยังเอ่ยอ่าทยอย buff ให้อยู่นะ ขอปิดเอฟเฟกต์ก่อน เอฟเฟกต์มันจะบังจอนะครับ อืมทำไมมันได้แค่นี้วะ อ๋ออาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้เอาเคนคานิกิมานะ เออถ้าเอาเคนคานิกิมาหรือว่าตัวปีศาจมามันน่าจะใช้ passive มันได้อยู่นะครับเนี่ย passive buff ปีศาจมันอะเนี่ยนะผมโอ้ยไหนดูดิมันติดเลือดไหลอยู่ไหมนะตัวนี้ อ่าเอ้ยยังติดเลือดไหลอยู่นะทุกคนใช่ปะ ไม่แน่ไอ้รูปน้ำแข็งเนี่ยน่าจะไม่ใช่ความสามารถในชื่อนี่นะผมว่า อ่านี่นี่ทุกคนเนี่ยไหมไหมเห็นรูปไฟไหมอ่ายังติดเลือดไหลอยู่โอ้โห ยังดีอยู่นะเนี่ยหน้าผมสปานี้สำหรับโกกัสนะครับก็ เนี่ย damage skill สามสิบหกล้านนะครับ ยี่สิบห้าวิร้อยระยะร้อยแปดนะครับผม สองจุดหนึ่ง damage เจ็ดล้านเลือดห้าแสนกับอีกห้าพันประมาณนี้สำหรับตัวกราสที่โดนปรับมาใหม่นะครับผม อืมนะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วเมื่อกี้เผลอเต้นเฉยนะครับผมเออลืมไปกำลังจะปิดคลิปไง นะครับผม โอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืม subscribe และแชร์ด้วยแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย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 จ้า
Sink or swim. Childhood summers lasted years, now seasons change so fast. Time's a river flowing.